สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะมาเล่าสถานการณ์ของประเทศเดนมาร์กให้ฟังนะคะ คือตอนนี้เดนมาร์กเนี่ยแบบว่าแล้งมากค่ะแล้งแบบสุดๆเลยอ่ะฝนไม่ตกมานานแล้วอ่ะ ต้นหญ้านะคะ คือยืนต้นตายกันเยอะมากเลย แล้วก็ ประมาณว่าคือแห้งอ่ะคือคนที่นี่เขาไม่รดต้นหญ้าอยู่แล้วอะค่ะเพราะว่าเขาประหยัดน้ำไว้ทำอย่างอื่นเนาะ คือตอนนี้สถานการณ์เนี่ยแบบว่าเหมือนกับว่าทางนี้เนี่ยเขา ขาดแคลนน้ำมาก แล้วก็เดือนนี้นะคะมันจะมี ประมาณเร็วๆนี้มันจะมีเทศกาลแบบว่าเผาแม่มดอะค่ะ คือรัฐบาลของเดนมาร์กเนี่ยประกาศยกเลิกเลยนะคะ ทุกคนเพราะเขาเป็นห่วงว่าอากาศมันแห้งแบบนี้ถ้าเกิดเผาแม่มดไปเนี่ยมันอาจเกิดปัญหาแบบว่าอะไรอะที่เขาว่า ไฟอาจจะแบบว่าลุกลามไปที่อื่นได้ก็เลยเขาก็เลยสั่งแบบว่ายกเลิกเลย ก็คือกฎหมายของเขานี่เด็ดขาดมากเลยนะคะ ถ้าเกิดสั่งห้ามเล่นก็คือแปลว่าห้ามก็คือเล่นไม่ได้ ห้ามเล่นเด็ดขาดเลย ก็ถือว่าเป็นข้อดีอย่างหนึ่งที่แบบว่าเขาเด็ดขาดเขาบังคับใช้กฎหมายแบบว่า ทั่วถึงกันทุกคนน่ะไม่เว้นใครเลยอะ่ะ ก็รอนะคะ รอว่าเมื่อไหร่ฝนจะตกสักทีอ่ะแบบโหมันนานไปไหมเนี่ยมันแห้งเกินไปไหมเวลาออกไปเดินนะคะอากาศมันร้อนร้อนเหมือนอยู่บ้านเราเลยนะ ด้วยความที่เขาอยู่ใกล้พระอาทิตย์มั้ง แล้วถ้าเวลาเมื่อไหร่ที่แสงแดดจ้านะคะ ก็คือประมาณว่าโห ถ้าแดดจ้านี่คือแปลว่าร้อนมากๆเลยนะแม้ว่าอุณหภูมิจะอยู่ที่ประมาณ เท่าไหร่14 15 13อะไรเงี้ย ถ้าแดดจ้านี่คือร้อนมาก ร้อนจริงๆค่ะ ร้อนเหมือน40บ้านเราเลย ก็เป็นกำลังใจให้แบบว่าชาวเดนมาร์กทุกคนนะคือที่นี่เขาก็ทำเขาเรียกอะไรอ่ะ ก็มีชาวสวนนะเขาทำฟาร์มเขาเรียกทำฟาร์มส่วนใหญ่คนนี้ก็จะทำฟาร์มพวก ปลูกพืชนะคะพวกมันฝรั่งพวกสตรอเบอรี่พวกแครอทอะไรพวกเนี้ย ก็คือชาวสวนของที่นี่คือต้องการน้ำมากเลยนะตอนนี้ เป็นกำลังใจให้คนเดนมาร์กทุกคน แล้วก็ฝากความคิดถึงไปทางเมืองไทยด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
เนี่ยค่ะทุกคนแบบว่าตรงเนี้ยค่ะ คืออันนี้ตรงใกล้ๆบ้านเรานะ คือมันแล้งมาก มันแล้งจนต้นหญ้าแบบว่ายืนต้นตายอะ่ะ คือตัวที่แบบว่า เขียวๆได้เนี่ยก็คือจะอยู่ตรงโซนที่มันดินมันยังชุ่มอยู่ แต่หญ้าตรงโซนที่ดินมันแห้งเนี่ยมันจะแบบว่า แห้งไปเลยค่ะ บางตัวดอกไม้ก็เห็นไหมเนี่ยแบบเหี่ยวเฉามากเลย อันนี้ข้างบ้านเรานะคะ ต้นหญ้าเริ่มตายตายไปเยอะเลยอะ รอค่ะ รอเมื่อไหร่ว่าฝนจะมาเนี่ยค่ะ แบบว่าแห้งมาก